ใน1ปีเนี่ยมีวันสำคัญในเรื่องทางหลักศาสนาเนี่ยมีอยู่2วันหนึ่งก็คือวันอีดิลฟิตรีแล้วก็2คือวันอีดิลอัฎฮาซึ่งเราคิดว่า2วันนี้เราจะต้องมีการให้รอยยิ้มให้กับเด็กกำพร้าและก็เด็กด้อยโอกาสนะครับที่ยังไม่มีโอกาสในการที่จะสวมใส่ชุดรายอ
Hok tu jahit saja.
Tolong.
Kira kata ambil pahala le puasa bek tu lah. Tak ada ambil upah dak ni lah. Kawi saja bek tu.
การตัดเย็บเสื้อผ้าซึ่งกระบวนการมันจะมี3แบบเป็นกลุ่มอาสาเลยช่วยตัดเย็บเสื้อผ้าให้เราซึ่งเขาจะช่วยตัดเย็บให้ฟรีแล้วก็กลุ่มนี้จะเป็นโดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มแม่ๆที่ทำอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าในชุมชนตามชุมชนหรือตามหมู่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นในรูปแบบของการอาสาเหมือนกันแต่อาสาแบบจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจ่ายเต็มให้เขา Lepas tu hak sudah dah tu kita nak mula bagi dulu. Kita nak buat di nak buat di kawasan mana tu nanti
Memang sapa lah.
kat anu siapa kali lagi lah. Ha, dia mau nak solat esok. Kata nak mula buat di zon mana dulu. Dek jalan nak buat mana taning jalan arah ni biar buat kali guh dulu dah.
Saya boleh pakai hari lain lagi apa?
Hak sudah dah lah ni ya sampai.
Tak saya sungguh ambil ya buat tu tu.
Belum. Ha, tiga cak ya. Kalau mana ni?
Kita banyak dah lah yang kata kami bisa mak dia ya sini ya kata kami bisa mak dia.
มาเจอโควิดรอบ3เนี่ยมันก็เลยทำให้เราก็ต้องปรับแผนตามเดิมอีกซึ่งอาจจะต้องมีการแจกจ่ายให้กับตามบ้านหรืออาจจะเป็นหมู่บ้านซึ่งอาจจะต้องมีจำนวนเด็กที่ไม่มากพออาจจะเป็นแค่10คนหรือ15คนในการที่จะให้เด็กได้รับชุดรายอการให้อะไรบางอย่างให้เด็กนี่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าหรือมีพลังในการที่จะดำเนินการต่อหรือใช้ชีวิตต่อในอนาคตว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง